ราคาทองคำมีการปรับตัวสูงขึ้นในแง่ของราคาทองคำในตลาดโลกนะคะ หลังจากที่วันศุกร์ที่แล้วตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรออกมาแย่เกินคาดค่ะ รวมถึงเกิดกับความวิตกกังวลนะคะ เกี่ยวกับการระบาดของโควิด สิบเก้า สายพันธุ์กลายพันธุ์หรือว่าสายพันธุ์โอมิครอนนะคะ โดยรวมค่ะปัจจัยเหล่านี้ช่วยพยุงทองคำได้ในระดับหนึ่ง ประกอบกับความตึงเครียดระหว่างจีนกับสหรัฐนะคะ หลังจากที่สหรัฐเองประกาศไม่ส่งตัวแทนทางการทูตเข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิกฤดูหนาวที่จีนนะคะ ในปี สองพันยี่สิบสอง ปัจจัยเหล่านี้ค่ะ ช่วยหนุนแล้วก็พยุงทองคำเอาไว้ จะเห็นได้ว่าทองคำค่ะ ลงมาทำระดับต่ำสุดได้เพียงบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง เมื่อคืนนี้ก่อนที่จะเกิดการดีดตัวขึ้นนะคะ ณ ขณะนี้ทองคำเคลื่อนไหวอยู่ราว หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ ค่ะ ถือว่าทองคำค่อยๆขยับขึ้นมาทดสอบแนวต้านมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ แต่การปรับตัวขึ้นของทองคำก็ยังเผชิญกับแรงกดดันเช่นเดียวกันนะคะ อย่าลืมว่าในสัปดาห์นี้ยังมีตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่รออยู่ค่ะ โดยเฉพาะตัวเลขการเปิดเผยดัชนีราคาผู้บริโภคหรือตัว ซี พี ไอ วันศุกร์นี้ รวมถึงสัปดาห์หน้าวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า ธันวาคมจะมีการประชุมนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดนะคะ ปัจจัยเหล่านี้ค่ะทำให้นักลงทุนมีการขายทำกำไรตัวทองคำออกมาเป็นระยะค่ะ แต่จะเห็นได้ว่านักลงทุนทองไทยนะคะ เจอกับการแข่งค่าของค่าเงินบาทค่ะ ตัวค่าเงินบาทเองเนี่ยขึ้นไปแตะระดับอ่อนค่าบริเวณ สามสิบสี่ บาทต่อดอลลาร์ก่อนที่จะมีการกลับมาแข็งค่านะคะ ณ ขณะนี้ตัวค่าเงินบาทเคลื่อนไหวอยู่ราวๆประมาณ สามสิบสามจุดห้าศูนย์ สามสิบสามจุดหกศูนย์ บาทต่อดอลลาร์ ซึ่งถือได้ว่าราคาทองคำในตลาดโลกปรับตัวสูงขึ้น แต่ด้วยค่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นเลยเป็นปัจจัยสำคัญค่ะ ที่กดดันราคาทองคำในประเทศในสัปดาห์นี้นะคะ โดยรวมทองคำยังสามารถลงทุนได้นะคะ แต่แนะนำว่าทองคำมีการปรับตัวสูงขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้วนะคะ แนะนำว่าถ้าหากทองคำไม่สามารถทะลุผ่านแนวต้านบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยแปด ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า ได้นะคะ ยังมองว่าเป็นจุดในการขายออกไปเพื่อลดความเสี่ยงของพอร์ตลงทุนค่ะ แต่ก่อนจะถึงแนวต้านดังกล่าวนะคะ วันนี้ทองคำมีแนวต้านระยะสั้นอยู่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ถึงประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ยู เอส ดอลลาร์ ออนซ์ค่ะ แนะนำว่านักลงทุนที่มีการถือครองทองคำเอาไว้เป็นจำนวนมากนะคะ อาจจะทยอยขายทำกำไรออกเป็นระยะค่ะ ส่วนการเข้าซื้อแนะนำว่าแนะนำว่าเข้าซื้ออีกครั้งถ้าหากว่าทองคำมีการอ่อนตัวลงมาและไม่หลุดแนวรับระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง ยู เอส ดอลลาร์ ออนซ์ค่ะ อาจจะใช้ หนึ่งเจ็ดเจ็ดสอง นะคะ เป็นจุดชี้วัดรวมถึงจุด stop loss ค่ะ สำหรับจุดเสี่ยงซื้อจะอยู่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ยู เอส ดอลลาร์ ต่อออนซ์นะคะ แนะนำว่าลงทุนในกรอบ เอ่อ เรียกว่ารักษาพอร์ตลงทุนให้สมดุลนะคะ ก่อนที่เราจะเผชิญกับข่าวสำคัญก็คือการเปิดเผยตัวเลข ซี พี ไอ วันศุกร์นี้ รวมถึงการเปิดเผยนโยบายการเงินของเฟดในสัปดาห์หน้าค่ะ แน่นอนค่ะว่าการลงทุนทองนะคะ ยังเน้นว่าขึ้นไปขายนะคะ ย่อลงมาซื้อรวมถึงต้องติดตามการเคลื่อนไหวของค่าเงินบาทอย่างใกล้ชิดค่ะ ในเดียวกันวันนี้นะคะ มีปัจจัยระยะสั้นที่ต้องติดตามก็คือการเปิดเผยตัวเลขตำแหน่งงานว่างเปิดใหม่ ซึ่งเป็นมาตรวัดอุปสงค์ในตลาดแรงงานของสหรัฐค่ะ ถ้าหากว่าตัวเลขออกมาดีเกินคาด อาจจะส่งผลทำให้ตัวดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าขึ้น แล้วก็กดดันทองคำในระยะสั้นได้ค่ะกลับกันถ้าหากว่าตัวเลขสหรัฐออกมาแย่เกินคาดนะคะ อาจจะส่งผลเชิงบวกต่อตลาดทองคำได้ในระยะสั้นๆเช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นประมาณ สองทุ่มครึ่งนะคะ อาจจะติดตามตัวเลขดังกล่าวค่ะ ก่อนที่จะเจอกับตัวเลขสำคัญสำคัญในช่วงปลายสัปดาห์นี้นะคะ ก่อนจะลากันไปค่ะ ขอฝากโปรโมชั่นของ YLG Futures ค่ะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นลดค่าคอมมิชชั่น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทุก Product ตั้งแต่สัญญาแรกไม่มีขั้นต่ำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายใน Gold Online Futures Gold Futures Equity Futures หรือว่า Single Stock Futures นะคะ ลดค่าคอมตั้งแต่สัญญาแรกค่ะ นอกจากนี้ค่ะ ใครสนใจเทรดในตลาดต่างประเทศนะคะ Product ในตลาด ซี เอ็ม อี Group ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Indices Futures Currency Futures นะคะ ตัว Crypto Futures นะคะ อย่างเช่นตัว Bitcoin Futures นะคะ ก็สามารถที่จะมาเปิดพอร์ตลงทุนกับ YLG Futures ได้ค่ะ
ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อรับข่าวสารจาก Money Chat ได้ทุกช่องทางออนไลน์นะคะ